สบายดีสวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกับสามีอีกแล้วมื้อนี้กะมื้อนี้กะเข้ามาบ้านพี่น้อง กะแม่นมาสืบต่อเฮ็ดกำแพงบ้าน แต่ว่า อันด้านหลังนี้เฮาสิบ่ได้ก่อเด้อจ้าพี่น้องสิใส่ตะนางเหล็กแล้วก็มื้อนี้ก็แม่นสิเริ่มขุด เริ่มขุดเลยพี่น้องด้านหลังแม่นด้านหน้าก็แม่นแล้วหมดแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยพากันเข้ามาเฮ็ดเวียกพี่น้อง ไปสามีสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศตอนเฮ็ดเวียกนำกันเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งเด็กๆน้องอนนท์ลินอยู่หลัง <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า มาเบิ่งเด็กๆ นี่น้องนนท์เพิ่น เล่นนำไอเบน เพิ่นไอเบนก็ได้พี่น้องหลังนี้แหละ มันอยู่ใกล้กัน พี่น้องนนท์ก็ได้มีหมู่ <laughs> น้องนนท์ฮ่า น้องนนท์ ผู้นี้ก็น้องสาวน้องเบนนะพี่น้องนี่ <laughs> เอาปล่อยให้เด็กๆเล่นไปนะพี่น้อง แต่สามีก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิง พอดีหากะขุดเริ่มขุดหวังว่านี่แหละพี่น้อง พอดี มื้อนี้ก็ อ่า น้องโก้เนาะเพิ่นก็มาซอยนะพี่น้องเพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิป อ่า มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่าย <laughs> สบายดีพ่อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ อีพ่อเพิ่นเข้ามาส่งปูนให้พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง แม่นขุดตั้งแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าวานนี้กะฟ้าวเร่งอยากให้ แล่ไวๆนะเมื่อวานนี้กะ มืดผ้ามืดพ้นมาพี่น้องเอ้ยวานนี่กะสามีเราว่าอุกอยู่ว่าสิแล้วอยู่บ่ในขุดนี่ย่านบัดเฮาขุดไปแล้วแหละฝนตกลงมานะพี่น้องเลยย่าน ย่านแบบว่าน้ำเต็มขุม แต่ว่าใครอยู่ว่านนี่หัน กะบ่ได้อันตกฝนกะ ใครอยู่มื้อนี้กะอย่างที่เห็นท้องฟ้า <laughs> คือสิตกเนาะพี่น้อง นี่แม่นด้านนี้ก็แม่นขุดแล้วไปแล้วจ้าพี่น้อง ประมาณสัก สี่ห้าสิบเซนแหละขุมเฮา แต่ว่ากะขุมบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกเพราะว่าเสาเฮากะ บ่ได้ใหญ่พี่น้อง พูนด้านหลังบ่กุ้งกับน้องโก้ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ ทางด้านหลัง นี่มันค้ำไว้ก่อน เฮาตั้งไว้ก่อนพี่น้อง ที่ตั้งนี่เพราะว่าเฮาอยากเน่งเพียกได้พี่น้องอยากหัว อ่าเสาเฮาเซิงหรือบ่นะ บัดแล้ว เฮาจังสิ เทปูนใส่ตีนเสาเลย ดีน้องโก้เนาะน้องโก้ เพิ่นมาซอยพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเพิ่นมา แล้วก็ อ่าเพิ่นมากับน้าบ่าวเพิ่นเมื่อวานนี้มาสองคนบ่กุ้งกับเพิ่นเป็นสาม <laughs> ใครจะได้น้องโก้พี่น้องบ่ในเวียงเฮานี่ คือสิบ่คืบหน้าดอก กำลังขุด โอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องโก้
ดีพี่น้อง
บ่กุ้ง
สบายดี
เบิ่งนี่
มันหักนี่
จักเป็นหยังจักคนจักหยังเฮ็ดอันนี้ฮะ จักคนจักรถคันว่ารถต่ำนี่บ่แม่นดอกทางมันกว้างไปได้บ่
เสาเฮาตั้งไปวางๆนี่หัก
ห้าเมตรพุ่นว่าแต่สี่เมตรห้าเมตรพุ่น
เสาหักพี่น้องเอ้ยจากอีหยังต่ำเนาะ สิว่า
จักคนจักรถบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
รถฮะบ่แม่นดอกคันรถมีห้อยตีนแต่ดินมันอ่อนหาหาคน
มันไม่ได้อยู่ในทางดำก็รถ
บ่ได้บ่ได้มีห้อยรถแถวนี้ คันว่ารถเข้ามาเกาะนี่มันเฮ็ดรถห้อยรถดินเขาอ่อนนี่บ่พาด้วยคนเด้อมันเป็นดินอ่อนที่เขาขุดใหม่นี่นี่ มันบ่ได้มีห้อยรถมีห้อยหยัง แถวนี้ก็บ่ได้มีห้อยรถเข้ามา พี่ห้อยรถก็อยู่นอก
คนก็ไม่ได้ตกเนาะ
ทางกว้างเติบได้
บ่ได้กวงเติบแล้วคนกวงอะไร
แต่ว่าแล้ว
พี่ห้อยรถกับพี่ฮอดแต่นี่นี่ฮอดแต่นี่นี่ห้อยรถนี่ แล้วทีนี้เป็นหยังคำคำมาเฮ็ดคือหัก ว่านี่เอาเฮ็ดยังดีๆเนาะขุมแล้วยังใหม่ๆดีๆอยู่ มาเช้านี้เห็นอันนี้หักนี่
ตกใจเลยกับบ่กุ้ง
ห้อยต่ำมีหยังก็บ่ได้มีเขารถต่ำก็บ่ได้มีห้อยต่ำ
บ่บ่
เสายังงามยังเหลี่ยม
มีแต่หามาเนาะบ่กุ้งเห็นตั้งแต่มุงนี้แล้วมันหักอะเนาะ
หักบ่ได้รถ
คันว่ารถเกาะนี่มันต้องเห็นละมุงเนี่ย
เออเป็นไปบ่ได้ดอก
มันต้องแตกเนาะ แต่อันนี้เบิ่งเด้อ กระโตตีนเสาเลยหักล่มเลยเลยพี่น้องเอ้ย ตกใจมากับบ่กุ้งเสานี่อ้าวมันเพียงได้เห็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่แม่นรถต่ำ รถต่ำมุนหมดเสาเลย
บ่แม่นบ่แม่น
มันแข็งเท่าได้แต่ว่าเสาเนี่ย
โอ้
มันแข็งเท่าได้คันรถต่ำมุนหมดเลยแถวนี้แตกหมดแถวนี้อันนี้มันบ่ได้มีรอยแตกยังเกลี้ยงงามไปเลยอยู่
แม่น แม่นอยู่
แต่ถ้าถ้าคิดถ้าสงสัยว่าบ่บ่ได้นั่นดอกเนี่ยน่าจะแม่นคน
แม่นแม่นแม่น
สาคิดว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นหยัง แต่ก็อย่าเหตุมันเกิดอะไรจะเป็นมื้อนี้ก็สิได้ถอดออกมาแล้วก็ตั้งเสาใหม่ อย่ามัน
มันเป็นเหตุสุดวิสัยเลยพี่น้อง
เสียหายไป บ่เป็นหยัง
เสียหายไปอีกหนึ่งต้นแล้วเสาเฮา
เสียหายไป
แต่มาเสียเวลาขุด ตั้งใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะแม่นว่า <laughs> นี่มันก็เป็นโนนได้มงเนี่ย รถบ่ขึ้นดอกเป็นโนนว่าสิ ทางนี้มันก็ไปบ่ได้นี่
รถได้สิมาตาม
ทางนี้สิว่าไปอยู่
อย่างก็ยาเห็นไหม เออ เหตุมันเกิดแล้ว
เฮ้ย
ขุดแล้วเป็นละภาคนี่มื้อนี้ว่าสิเน่งเพียกตั้งเสาเลยแต่ว่าอันนี้
มาเสียเวลาเห็ดตัวนี้เนาะ
มันล่มก่อน ตัวนี้เป็นลักเสาตัวนี้มันเป็นลักเด้เราก็ได้จำเป็นได้จุดอีกนี่
ตัวนี้มันล่ม แม่น
แต่จะตั้งตัวนี้ก่อนจังสีอนามัย
ใครจะได้น้องโกมาซอย
เออ
นาบ่าบ่มาเนาะมื้อนี้
อืมได้มามื้อนี้
ขาเวียก
หาเวียก
วานนี้มาสามคนวาน
<laughs> วันนี้สามคนไว้เด้ มามื้อนี้เห็นแล้วเลย
เมืองละบ่เสาเฮาสนิ
โอ้ยังยังยังสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าไปเบิ่งเสานำกันเด้อจ้าพี่น้องได้เสา
พี่น้องไปเบิ่งเสา เออบนนี้เปียกเด้ออันสลิงฮะเฮือนพ่ออามเด้ จะได้ไปเอา
เอาผ้าบัดปกไว้ <laughs> เสากับพี่น้อง ย่าน ย่านมันเสียนะพี่น้อง นี่ก็มันเสาจ้าพี่น้อง มันได้มาตั้งแต่วานซืนนี่แหละ เอาผ้าบัดปกไว้ ทั้งหมดนั้น รวมทั้งหมดอันเสาหัน เจ็ดสิบห้าต้น แต่ว่าวานซืนนี่เพิ่นมาส่งตั้งแต่ห้าสิบห้าต้นก่อนจ้าเพราะว่าเพิ่นหันเฮ็ด เฮ็ดนำบ่ทันพี่น้อง <laughs> มันหมดเท่านี้นะแล้วเพิ่นว่ามาส่งให้ก่อนห้าสิบห้า อีกที่เหลือเพิ่นสิมาส่งตำหลังเพิ่นก็เลยว่ามาส่งให้สำนีก่อน และบัดแล้วเพิ่นสิมาส่งให้นำหลังอีกเหลืออีกสาวต้นเนาะ เหลืออีกสาวต้นจ้าพี่น้อง กับพอดีเพื่อเฮาเฮ็ดเพื่อเฮาอันนั้นเนาะเพิ่นก็น่าสิแล้วแล้วแหละเสา ส่วนด้านนี้ก็ยังบ่ทันได้ขุดด้านเนี้ยแต่ว่าเฮา ตั้งเสาไว้แล้วแจหนึ่งนะตั้งเพื่อเอาหนิ่งเพียกเด้พี่น้อง
เที่ยวอยู่
ขุดแล้วก็สิย่อย่อปูนขึ้น
ได้แล้วพอได้แล้ว โว้ยไก่โพดพอไก่โพดมาอีก เอ๊ะเอ๊ะ
จะเอารถไถแก่บ่
เออเอาไปใส่ทำไม
แม่นแหละมันหนักเติบเด้หาเอาขึ้นเองบ่ได้ดอก
ไก่โพด
แต่เสียดายเสาพี่น้อง เสียดายดิ
ทำมาลด
ได้บ่
บ่ไก่โพดทำไม
ยังดีๆอยู่เลยเสาก็ได้
โอ้
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่บ่
ได้บ่
อยู่ก็ได้ก็ได้มันอยู่ ลองรถไถดึงมันก่อนพี่น้อง
ยันว่าขึ้น ขึ้นง่ายเนาะ
สงสัย เขาตอนทำน้องใหม่เนาะ เขาเป็นน้องใหม่
อืม ยันแมนอยู่แม่นคนมากุ้งว่า
สงสัยตอนทำน้องใหม่
ตอนทำน้องใหม่
อย่ามัน เอาดูเห็ดเขาก็ดูดูเห็ดคือกันนะเนาะ เห็ดอีกเขาว่างเขาก็เห็ดอีกอยู่นี่เอา
คือสิบ่มีอีกติสุดสองนี่
นั่นแหละจะให้เป็นน้องใหม่ขึ้นบอกบอกให้มาก่อนหมูมาอยู่ตรงนั้น
เอามานี่
เอาลองเบิ่งบัดนี้
เอามาเลยอยู่ใกล้อยู่ใกล้มันสิดีด อยู่ใกล้เด้อ มันสิขึ้นอันนี้ไปแล้ว
สิคือเฮ็ดหยัง
มันดีคางไอ้สลบมันนะ
<laughs> เออจะระวังเด้อ
ที่ค่อยกำลังตีนะพอตบตบตบเอา
คอยดึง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 ขึ้น
หนึ่งกันเลย
อย่าเข้าใกล้เด้อเอาไกลๆเด้ออย่ามันตี
โอเคโอเค ขึ้นอยู่บ่ บ่ขึ้นจ้ำ
บ่ได้พ่อบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกเข้าเข้าเข้าบ่ได้
<laughs> บ่ได้ซ้ำเนาะ
เราจะขุดกูกว้างอะไรหรอเนาะ
แม่นขุดกว้างๆแล้วก็งัดขึ้น
โอ้มันหนัก
โอ้
บ่เต็งกี่เด้อ
แน่นได้ <laughs> เอ้ย เอาสิเสียเวลานำขุดตัวนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยคันบ่นี่ก็
เดี๋ยวชีพุยไปรถบ่อเด้อ
บ่ก็ได้ตั้งเสาเลยได้มื้อนี้ฮะ
นี่ขุดลึกๆแล้วงัดรถงัดทำไมงัดคือเขา
ตั้งเสา เทกันเปื้อนเลย
ท่านหอดหลุมคันขุดหอดอะไรมันกันแล้ว เดี๋ยวมันหนีบมันแน่นได้เลยเขาเทเต็มขุมมันออก
โอ้แน่นเลยเปล่า
มันบ่ได้คือเฮาพังเขานะ คือเอาดินถมมาแค่นั้น ปูนแล้ว สี่สิบเซนพุ่นสี่สิบห้าสิบพุ่น
สี่สิบห้าสิบเซน เผื่อมันล่มแน่นอนบ่กุ้ง ทีแรกว่ากันกับบ่กุ้งว่าสิเอาประมาณจัก
กระบอกมื้อนี้เฮาแล้วแล้วผ่านนะอันนี้มันเสียเวลาตัวนี้
สามสิบ ยัน แม่น ยันบ่อยู่ก็เลยขุดลึกๆได้ โอ้ยบ่แล้วมื้อนี้อันตั้งเสาอะนะ เดี๋ยวได้ซะ มาจัดการตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้ก็เป็นหลักเลยพี่น้อง มันงัดขึ้นแล้วล่ะจ้าพี่น้องป้าพอดอกดอกไทยจังแก่บ่ได้เนาะมันใหญ่
แล้ว
ปลูกบักใหญ่หนึ่ง
หมดหมดเวลาเติมแล้วนี่
โอ้
สองล้อพอ โอ้ย โอ้ตัวนี้เคลื่อนแล้วตั้งไม่แล้วมันใช่
โอ้ยป่านะถอดออกก่อนเนาะจังซบลงก็ได้มันเป็นจัง
ไม่จะแปลงอันนี้ละกะ
ลัก บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าลักษณะนะมันเป็นคือว่าลักเนาะ มันจากจุดลักเขาดึงมาใส่ลักเดี๋ยวพังน้ำลังก็ได้จุดตรวจก็ได้ลักษณะมันบ่ได้เป็น
แปลงให้มันเป็นเหลี่ยมคือเขาเออนี่จะแปลง
แล้วเขาจือมองมันอยู่
บักใหญ่เนาะพอเราจังขึ้นบ่ได้
แล้วก็ ตั้งเสาใหม่ นี่ระดับเก่าเลยนี่
สิตั้งมงเก่าแหละพี่น้อง
อยู่แล้วบ่ต้องมาใส่มือไปใส่เอเลยแล้วก็สอนมา
ตั้งมงลักษโนนั่นแหละ ลักที่ดิน
ก็อยู่นานกำลังคาตำรวจมาจับ หน่อยกันได้มาครับ แล้วมาสอนให้ปะเลยเขาเป็นคนว่า ตามเข้าใจเขาไม่ได้สอน
ตัวคนจะตกเนาะ
ขึ้นเดียว ทุกคนเท่าไหร่นะติดเช้าเท่าไหร่
แสนเศร้า
สาวหนึ่งแสนเศร้า
สาวแสนเศร้า อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวละหัวใหม่เขาได้เท่าไหร่ก็ได้สิบสองหลัก
สิบสองละ <laughs> แต่อันนี้ก็ทาวอนเด้นี่
แค่นี้ก็
มันมันทาวอนสาวปูน จักจักแมตเกินตัวนี้
สองเมตรสามแม่นบ่สองเมตรสาม
สองเมตรสองเมตรเช้าบุมีได้แต่ห้าลักสองเมตรเช้า
ใช่
มันแบบว่าบ่มีไฟสั่งเขาเลยบ่เฮ็ดคันว่าสั่งเขาจะได้สองเมตรเช้าคันสั่งอยู่เป็นเดือนขาวได้มือละห้าต้นเขาเห็นนะไผสิดูถาบ่อยู่งั้นเราเราบ่เฮ็ดเราเฮ็ดแต่เสาเขาสั่งเสาหลายอันนี้อยู่ค่ายทหารนะเด้
ใช่ลูก <laughs> แม่นอยู่อันนั้นอยู่นาแกเอามาตั้งใหม่พี่น้อง
ตั้งใหม่แล้วมัน
<laughs> ตั้งใหม่อีกเออจับน้ำเทียงมาอีก
เหล็กต่อได้หรอ
พอดีอีพ่อเพิ่นเมื่อเลยพี่น้องมาส่งปูนแล้วก็มาซอยยอตัวนี้แล้วก็
อันเล็กใหญ่อยู่แต่ว่าเป็นเล็กต่อ
อีพ่อเพิ่นก็เมื่อเพราะว่า พ่อเพิ่นก็มีเวียกเพิ่นจะออกนาโคกพี่น้องไปปลูกมัน
ได้แล้วบ่คนนะ
ก็ได้เพิ่นมาซอยนี่แหละพี่น้อง
ได้ละคน
ไปเปิดเหล็กสองมือพละมามัน
เดี๋ยวเราเฮ็ดเฮ็ดเองแล้วบัดนี้
นี่ซุมนี้ก็ได้คันว่าบ่มีมาหาแล้วสิโทรให้
ป๊าดเอาแห้ง
เขาเฮ็ดคักเขาเฮ็ดนะ
เอาแห้งพี่น้องเอ้ยเอาแห้ง
เงินนี่ฮะ
เบิ่งน้ำมืดครึ้มมาหลุดภาวนาบ่ให้ฝนตกเด้อมื้อนี้เด้อ
ตกคือเจ้าข่าว
<laughs> อย่าตกได้ <laughs> ขุดแล้วฝนตกลงมานะพี่น้อง
ก็ไปแปลงเปรียบเท่านั้นด้วย
สิเสียเวลาตักน้ำออกอีกแล้วน้องนนท์น้องนนท์ก็มาช่วยพ่อได้มาช่วยพ่อได้
เอาดินอะไรแล้วก็
<laughs> ใช่ลูกใช่ใช่
ลงก่อนลงเอาดินลงที่เสาเนี่ย
ใช่ลูก
ก็ปูดินห้ามปู
เห็นปู่เมื่อแล้วลูกปู่เมื่อแล้วปู่มีเวียกลูกปู่ออกหน้าปลูกมันใช่ลูกใช่เด้อลูกโอ้อันนี้มันหมากคูนนะลูก
โอ้เฮ็ดยังลูก
<laughs>
ใส่ฝาไหม
ไปแม่ไปซอยเพาะจะขุดคุ้มไปโอ้ว่าบ่ได้เด้อพี่น้อง
เป็นบ่บ่
<laughs> ปฏิเสธแล้วฮะบ่โอ้เพิ่นกินข้าวจีมันเปื้อนมันเกิดเปื้อนแล้วก็บ่กินลูกเปื้อนแล้วก็บ่กินเด้ออืม
ที่ใดมองนี่บ่
จะหน่อยจะมิงกาสิได้กลับไปขายของแล้วจ้าพี่น้อง
เออได้แล้วได้แล้ว
แม่นเขามาเบิ่งนำบ่กุ้งมื้อนี้ฮะเขามาเบิ่งนำเพิ่นแล้วก็เข้ามา
มันหักเอง ลองติด
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องว่านี่ก็บ่ได้ถ่ายนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเร่งพี่น้องเอ้ยให้เวียกแล้วไวๆ
เอาขี้ดินลง ไปขี้ดินทั่วๆจะติด ได้ปะ มื้อนี้เฮ็ดเวียกสองคนมื้อนี้
<laughs> แม่นๆเมื่อวานนี่สาม
โอ้ยว่าสิแล้วแล้วที่แล้วว่าคันนั้นอันนี้บ่ฮักหาแล้วแล้วเนาะ
แม่นลมกับบ่กุ้งว่า
หาตั้งเสาแล้ว
มื้อนี้น่าจะได้ตั้งเสาแล้วมื้อนี้
อันนี้ก็แล้วอยู่แต่เป็นตอนแรกสิแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เพื่อให้ตัวนี้แห้งเขาจึงเน่งเปียกได้
แม่นแม่นด้อยด้อยลูกใช้
อ่ะโอเคผสมปูนปะผสมปูน
วันนี้สมิงกาสิได้กลับแล้วจ้าพี่น้องกลับไปขายของต่อพอดีเข้ามาเบิ่งนำบ่กุ้งพี่น้องแล้วก็แม่น
พอดีมื้อนี้บ่ บ่กุ้งก็ให้สามิงเพิ่นเข้ามาเบิ่งนำแล้วก็ให้เพิ่นมาถ่ายคลิปให้เพราะว่าบ่กุ้งก็เฮ็ดเวียกอะไรพี่น้องคือเห็นนั่นแหละบ่กุ้งก็บุกมื้อนี้เฮ็ดสองคนก็เลยบ่ได้ถ่ายให้สามิงมาถ่ายให้บ่ว่าง <laughs> ก็สิพากันเฮ็ดนี่แหละก็สิตั้งเสานี้แล้วก็ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงให้ปูนมันมังแล้วก็สิเร่งเพียกแล้วก็ตั้งหลักเลยมื้อนี้ให้แล้วมื้อนี้พอดีครึ้มฝนอากาศดีก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเลย <laughs> คันว่าบ่เกิดอุบัติเหตุเสาตัวนี้บ่หักแน่
โอ้ย เฮาได้ตั้งแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วแล้วเออ แต่ก็บ่ฮู้ว่าจักเป็นรถน่าจะรถบ่มีแน่นอนรถบ่มาตามดอกอยู่ใน <laughs> ครับเป็นคนเป็นหยังก็บ่ฮู้พี่น้องอย่าว่ากันไปเนาะอ่าก็บ่จักก็บ่ว่าก็คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ได้ให้จิมิงกลับไปเปิดร้านเปิดหยังก่อนนะพี่น้อง
แม่นลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แม่นพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี